บิร์ดน่ะ
เบิร์ดเอาเบิร์ดสายหน้าเลยไปเอาตามมาติดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เออ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับยังไงต่อครับโพเดียมที่สาม
โอ้ยเสียบแล้วเสียบแล้วเว้ย
โอ้ ยเอ้ย
เอาแล้วเว้
เอ้
ยเบลเสียบไปเรียบร้อยที่โค้งห้า
ย เอ้ยไปแล้วเจ้าเบลขึ้นไปแล้ว
โอ้
เอกชัยเสี่ยงหวงขึ้นไปแล้วครับไปเป็นที่สามของ
ย
เอส ที หนึ่ง แล้วครับแต่เจ้าเบิร์ดจะอ้อม
เบิร์ด
โอ้ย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 อ้าวเฮ้ยเหมือนมีระยะ
ระยะอะไรครับ
คือพอเบลขึ้นปุ๊บกลายว่าระยะเบลกับเบิร์ดเนี่ยเริ่มมี
เริ่มห่างออก
เริ่มห่างออก
คือเหมือนเหมือนเหมือนรถของทางฝั่งของเบิร์ดมันมันช้าลงไหมดูรอบที่ผ่านมา
ครับ
ประวัติยานวุฒิวิ่งหนึ่งนาทีสามสิบแปดครับ ก็วิ่งพอกันนะแต่ความเร็วที่แบบ
ไม่แต่เอกชัยวิ่งสามแปดอ่อนนะสามแปดต้น
เออใช่
ใช่ไหม
ดูโค้งสิบสองฮะ
หูขวางฟ้าฟ้าฟ้า
อีกสองรอบเท่านั้นครับคุณผู้ชม
เอาแล้วคราวนี้ฟอร์ดลุยแล้ว
ออกมาอีกแล้วเบนฟอร์ดโอ้
กลับเข้ามาฟอร์ด ฟอร์ดโทเข้าลึกตลอดเบนฟอร์ด ไม่เข้าใจแล้วตอนนี้เบนฟอร์ดจะกลับมาได้หรือเปล่าคือยังไงก็ช่างขอมีคะแนนสะสมไว้ก่อนนะครับผม มีคนดีใจบอกซูมาแล้วผมห่างหายไปนานจากซูซูกินะครับผม
ระหว่างที่คู่นี้ บี้กันแบบสนุกสนานนะครับมีทะลุไปแล้วหนึ่งคันนะครับหนึ่งนาทีสี่สิบสองจุดเก้าเก้าหกอ่ะ
อ๋อ อันนี้
โอ้หนึ่งคัน
นี่เป็นคนพระโขนงครับผม
ครับมาร์คแฮร์ริสัน
พี่มาร์ค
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 เฮ้ยตรงนี้ทางทางตรงทางตรงทางตรง
อะไรพี่เนี่ย
โอ้ยเหมือนจะแซงแล้วนะเมื่อกี้นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโค้งสี่เจ้าเบิร์ดเข้ามาใกล้กว่าเดิมอีกครับตอนนี้ ลุ้นกันหนักเลยฮะที่สามผ่านหน้าเราไปแล้วเอกชัยเชียงหว่องและประวัติยานวุฒินะครับ
ผมขออนุญาตหาเจ้าตรีหน่อยครับ
ครับผม
ตีอยู่โค้งเก้านะครับตอนนี้
ครับผม ไหน
คือ ตอนนี้คู่นี้มันไล่บี้มันจริงๆนะผมบอกตำแหน่งของเจ้าตีครับ
ใช่ อ๋อบอกเฉยๆนะบอกเฉยๆ
เนี่ยครับเดี๋ยวตีมาเดี๋ยวจะรับป้ายลาสแบบรอบสุดท้ายครับเนี่ยครับตีกำลังจะถึงโค้งสิบสองครับคุณผู้ชม
นี่แหละครับเจ้าตีอนุภาพสามหมูครับผมขอบพระคุณครับผมมาแล้วครับผู้นำของเราณตอนนี้
นี่ครับมาแล้วฮะ ได้ออกทีวีแล้วเว้
เอ้ยหนึ่งนาทีสามสิบหกจุดหนึ่งเป็นเวลาที่ดีที่สุดครับและรอบนี้ก็ทำเวลาอยู่ที่หนึ่งนาทีสามสิบเจ็ดจุดหกขี่สามเก้าเขาก็ยังตามไม่ทันครับผมปะโท
ย <laughs> ในขณะที่ โอ้โหนี่ห่างไกลเลยนะฮะ
ห่างไกลครับ
เนี่ยเพิ่งจะผ่านไปเมื่อสักครู่นี้เฉลิมพลผลไม้
อยู่ประมาณหนองกี่ครับผม อนุภาพเข้าบุรีรัมย์ละ
เออใช่ไหม โอ้แต่คู่นี้คือเป็นฟอร์ดนี่ถ้าแบบนี้น่าจะไล่ไม่ทันเหรอครับ
ไม่ทันแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าเรื่องของคะแนนสะสมมีผลนะ
อ่าเก็บไว้
ใช่ครับเพราะว่าเฉลิมพลผลไม้สนามแรกก็ไม่ได้มา
ไม่ได้มา
เพราะฉะนั้นคะแนนสะสมตอนนี้ ของคนที่แย่ที่สองเนี่ยมีสิทธิ์นะครับ
ครับมาดูคู่นี้ครับทางตรงยาวๆครับก่อนถึงโค้งสาม
จะหนีออกหรือเปล่าและจะโดนเจ้าเบิร์ดเบลบอกกลางไว้ก่อน
เออ
คือกลางไว้เนี่ยไม่ได้ให้รถพับเร็วนะคือถ้าเข้ามาข้างๆอย่างเราก็ติดขาฉันวะ เออเอาแบบนั้น
โอ้โหเดอะเบลครับมาดีครับ แล้วก็มีรถช้าเหรอเนี่ย
นอกรอบนอกรอบครับแต่ยอมยอมครับยอมยกให้
โอ้นอกรอบไป
เมื่อกี้ดูคือยกให้เลยนะครับสำหรับ
นี่ครับที่เห็นตรงนี้เป็นเฉลิมพลผลไม้ครับ โอ้ยโค้งสิบสองมีดูแบบอันนี้แน่ๆครับ
อะไรครับผม
ผมว่ามันมี
ยัดใช่ไหม
มียัดแน่ๆโค้งสิบสอง
มียัดแน่ๆครับผม
ไม่รู้ว่าจะยัดไปเท่าไหร่แล้วครับ
สามร้อยครับผม
สามร้อยพอเหรอ
เฮ้ย ตอนนี
โอ้โหคู่นี้
้ ที่หนึ่งของ เอส ซี สอง กำลังจะผ่านหน้าเส้นชัยไปนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
มาที่เบลก่อนเจ้าเบลเจ้าเบลกับเจ้าเบิร์ด ในจอภาพครับแย่งอันดับที่สามกันเจ้าเบิร์ดจะติดแล้วครับเข้าสู่โค้ง
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวคุณนัชระผมขอตัดมาที่
เก้า
เจ้าของ winner podium ที่กำลังจะมานะครับผม
อนุภาพซาบ
นี่ครับเข้าโค้งสิบสองมาแล้วก็นี่คือเจ้าของ
ู
winner podium เขายกล้อโชว์ยาวๆครับผมไปแล้ว
โอ้โห
แล้วก็อันดับสองนี่มาเฮ้ยตรงโน้น
ครับเฮ้ย
เอ้ยเบิร์ดแซงมาแต่ก็บานออกโอ้ยเดอะเบลเดอะเบลเดอะเบลเอ้ย
เฮ้ย เบิร์ดปานโอ้ ย เดอะเบ ล คือมันเป็นช่วงวัดใจครับต้องต้องต้องเอาแล้วเพราะมันสุดท้ายแล้ว
ใช่แล้ว คือพอเข้าลึกไปก็บานแล้วครับ
ครับผม
โอ้โหนี่ทำได้ครับ
โอ้ย
โอ้ดีเอาดูท่าดีใจเขานี่ครับ เดอะเบลทำได้ครับจบที่สามฮะ ส่วนเจ้าของ winner podium เป็นอนุภาพสามูลครับตามด้วยเฉลิมพลผลไม้